สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับพบกับเรานะครับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผมตามติดชีวิตน้องช้างนะครับผมนะวันนี้ก็ นะเผากิ๊กเดินออกกำลังกายนะครับผมนะกินหญ้ากินไผ่นะครับตาม สระน้ำเช่นเคยนะครับผมนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับหลังบ้านกุ๊กกิ๊กนะครับผมบ้านก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับเห็นแต่หลังคาแดงๆโอ้ยนี่นะครับ นี่นะครับบ้านก็อยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับหลังบ้านกุ๊กกิ๊กนะครับผมนี่นะครับ เดินเลาะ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 มาฝั่งนี้นะครับก็ จะมาบริเวณสระน้ำนะครับผม นี่ก็ขอแวะกินใบไผ่นะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับผม พ่อควานก็อยู่บนหัวช้างนะครับอยู่บนคอนะครับอยู่บนคอน้องนะครับผมนะครับ ก็บรรยากาศนะครับเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับดูท้องก่อนก่อนเมฆนะครับท้องฟ้านะครับนะครับ มืดครึ้มมาเลยนะครับ นี่ นะครับหลังจากหายมาหลายวันแล้วนะครับผมก็อัปเดตนะครับก็ ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับไม่ค่อยจะค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับก็มีนะครับแม่ควานนะครับผมนะครับได้ไลฟ์สดนะครับผมนะครับควานก็ จะถ่ายคลิปนะครับผมนะครับวันก็ได้ถ่ายบ้างวันก็ไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับผมนี่ เดี๋ยว จะหามุมนะครับลง ให้ชมนะครับ <laughs> วันก่อนนะครับวันก่อนที่นะพอควานปิดคลิปเกือบไม่ทันนะครับอยู่มุมนู้นนะครับผมมุมไกลๆนู้นนะครับ ลงลงนะครับแล้วก็ เราลงถ่ายคลิปนะครับ <laughs> นางก็เล่นกลนะครับเล่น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 นะครับแล้วก็วิ่งนะครับ ผ่าในหมู่บ้านไปเลยนะครับ ชาวบ้านแตกตื่นกันหมดนะครับคลิปที่แล้วนะครับพ่อควานก็ไปคนเดียวนะก็วิ่งไล่ตามนะครับ วิ่งประมาณเกือบสองโลเลยนะครับ นั่นก็ เพราะว่า นางนะครับ วันสองวันออกมาเดินนะครับก็จะ ชอบเล่นนะครับ เดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตลงก่อนนะครับ นี่นะครับ นางก็จะหา หน่อไม้นะครับนี่นี่ <laughs> ขโมยหน่อไม้แล้วนะครับ เอาไว้มันโตหน่อยกิ๊กเอ้ย กินใบปะลูก น่าจะล่วงหาหน่อไม้อ่อนนะครับตัวที่ ตัวที่เป็นหน่ออ่อนนานน่าจะได้แล้วนะครับได้ยินเสียงนะครับ น่าได้จริงๆนะครับผมนะครับ โอ้เสียงเคี้ยวอร่อยเลยนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะครับนี่จะประมาณนี้นะครับผมนะครับท้องฟ้านะครับผม นี่ก็เป็นสระน้ำนะครับหลังบ้านนกกิ๊กนะครับที่เคยถ่ายได้รับชมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็บริเวณเราออกกำลังกายก็จะมีรอบสระน้ำนะครับแล้วก็ ริมถนนนะครับผมนะครับตอนนี้ก็ หน้าบ้านเราก็ขยายนะครับโครงการก่อสร้างนะครับขยายถนนนะครับขยายไหลทางนะครับเราก็ เอาพาช้างออกเดินได้เพราะว่ารถสิบล้อเยอะนะครับทั้งรถสิบล้อรถแมคโครนะครับรถบดนะครับผมนะครับเกรดเดอร์นะครับ นี่ก็ เช่นเคยนะครับผมนะครับ โอ้ลูกอะไรนี่ฝรั่งฝรั่ง ลูกบอกจีด้าด้วยครับโอ้ได้หน่อไม้อีกแล้ว บอกว่าไว้ให้โตน้อยนี่ โอ้ได้หน่อไม้ตัวยาวนะครับเขาเรียกหน่อบินหมดเลย อู้ เสียง แซ่บบ่ แซ่บบ่กุ๊กกิ๊ก ดูท้องนะครับ พุงออกนะครับเพราะว่า วันก่อนก็ไม่ได้เดินนะครับเมื่อวานก็ไม่ได้เดินนะวันนี้ก็เลยพาออกเดินครับ นี่ เดินเสร็จก็อาบน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็เข้าบ้านนะครับ นี่ก็อาบน้ำสายย่างนะครับเพราะควานไม่ค่อยมีเวลาพาไปเล่นสระน้ำเลยนะครับผมนะครับ อาจจะแรมอาทิตย์แล้วอู้ มือ กินหน่อไม้อร่อยเชียวนะครับ ได้หน่อไม้หน่อหนึ่งนะครับเคี้ยวยืนเคี้ยวใหญ่เลยนี่ ไปเร็ว หาหน่อไม้นะครับ เพราะว่าน้องช้างนะครับเวลาล่ามป่าล่ามอะไรนะครับถ้าเจอ อะไรเขาเรียกกอไผ่นะครับหรือเจอกอไผ่นะครับแล้วก็จะ ชอบหาหน่อไม้นะครับผมนะครับ นี่ก็ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็พาชมบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับผมบรรยากาศ สดชื่นมากนะครับผมนะครับ ก็บ้านเราก็จะติดทุ่งนานะครับข้างหลังก็จะเป็นสระน้ำนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าขยันก็วิ่งออกกำลังกายได้นะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกก็เดินไม่ได้นะครับเป็นเป็นดินเหนียวนะครับเพราะว่า รอบๆสระน้ำยังไม่มีคอนกรีตนะครับ นี่จะเป็นพื้นดินเหนียวนะครับ ไปเร็ว หาหน่อไม้นะครับ กิกนะครับก็ ตัวอาจจะมองๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับอาบน้ำแล้วไม่ค่อยถูต้นไม้ให้นะครับ สงสัยไม่คันนะครับเพราะว่า ตอนที่เข้ารักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับคุณหมอฉีดยาฆ่าเหาให้นะครับก็เลย ทำให้ไม่มีน้องเห็บน้องเหานะครับก็เลยไม่คันนะครับ ผ่านเอาแปรงก็ถูไม่ทั่วนะครับบางทีนะครับ ต้องมีเวลาจริงนะครับถ้าแต่ถูไม่ทั่วก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับอาบน้ำทีหนึ่งนะครับน้ำหมดเป็นพันลิตรนะครับถึงจะทั่วนะครับ ไปเร็ว อ๋อกินก่อนวะจะรีบไปไหน ไปเร็ว โอ้ย กินไผ่นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไป กินอะไรนี่โอ้ กินลูกฝรั่งกินลูกบุซีดาบ่ กินฝรั่งร่วงนะครับ ฝรั่งนี้น่าจะเกิดตามธรรมชาตินะครับเป็นฝรั่ง ลูกเล็กๆนี่นะครับ ลูกบัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับร่วงมาร่วงสุกตัวสุกนะครับ มาเร็วมาเร็ว โอ้รีบกินจนกินไม่เข้าปากนะครับดูดู นี่อ้วนก็มาออกกำลังกายนะครับผมนะครับ ออกกำลังกายได้หุ่นน้ำหนักนางก็ไม่ลดนะครับเพราะว่า ออกไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งกินได้เท่านั้นนะครับเว้นมาเร็ว มาหันมาหันมา อย่าไปลงป่าข้าวก็เด้อ หันมาเร็ว แล้วพ่อควานก็จะพาเดินรอบสระน้ำครับสองรอบนะครับผม ได้อยู่ประมาณสิบ สิบห้านาทีนะครับโดยประมาณนะครับ แต่ต้องขี่นะครับเพราะว่า ปล่อยเดินเดี๋ยว จะตะเลิดนะครับเหมือนวันก่อนนะครับ นี่ก็ปล่อยให้กินต้นไผ่ก่อนนะครับ มาเร็วมาเร็ว มาวะ ทำไมไปคนละทางแบบนี้มาวะเร็ว หันมาเร็ว ทางให้ไปบ่ไปได้มานี่เร็ว ทางอะไรนี่กุ๊กกิ๊กไม่เคยเห็นเนาะนี่ทางนี่ เห็นเขามาเจาะน้ำนะครับน่าจะเจาะน้ำบาดาลนะครับแล้วก็โซลาร์เซลล์ฝั่งนู้นนะครับ ไหลลง สระน้ำนะครับนี่ มา ดูหันไปกินไผ่ต่อนะครับ ไม่สนใจเลยพาออกมาออกกำลังกายอะไรพามากินนี่ โอ้ดูลม ดูท้องฟ้านะครับ <laughs> ไม่ฝนนะครับสองสามวันแล้วนะครับ ตอนนี้ชาวนากำลังต้องการน้ำนะครับไม่ว่าแต่นาพ่อควานก็ไม่มีน้ำเลยนะครับมีแต่หญ้านะครับ นี่ หันมาเร็ว เอา อุ้ยฝรั่งร่วงแล้ว กิ๊กตกใจเร็วกิ๊ก ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะครับก็พามาชมบรรยากาศเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวพาน้องช้างออกกำลังกายนะครับโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หักอีกแล้ว มันกินได้ผมไม่ใช่มันแข็งหรือเปล่ากิ๊ก กินยอดนะครับหักกินยอด ครับก็พาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องช้างตกงานด้วยนะครับบางทีก็ ควานไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปเท่าไหร่นะครับต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวมีเวลานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพยายามนะครับลงคลิปบ่อยๆนะครับผมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องช้างตกงานด้วยนะครับผมอีกหนึ่งเชือกนะครับผม นะครับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผมตอนนี้ก็นะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับผมนะครับขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อควานนะครับแล้วก็ครอบครัวน้องนะครับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ